ครับ EP ต่อนะครับ ก็ คุณแม่ลุงขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยมีลูกชาย <laughs> พี่เฟก เข็นเข้ากลางทะเลเอาแม่ไปปล่อย <laughs> กลางทะเล ไปไกลแท้ ว่ายน้ำก็ไม่แข็งด้วยนะฮะปล่อยเรียบร้อยแล้วครับ จบแล้ว ก็ รอถ่ายคลิปให้นะฮะตอนนี้ พี่พันธ์ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ EP นี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ถ่ายแม่ลุงบ้างครับ สลับกันนะ ลงเรือนะครับ ตอนนี้พยายามยืนให้ได้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะให้ Perfect ไปถ่ายใกล้ๆนะครับ Perfect ไปถ่ายใกล้ๆแม่ลุง นะฮะ ครับก็นางแบบได้ล่วงลงน้ำแล้วนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวให้ลูกชายถ่ายให้นะครับ EP นี้ก็จะเป็นในโซนของ คุณแม่ลุงนะฮะ อาจจะซูมไปใกล้ๆหน่อย คลื่นแรงจริงนะครับ ยืนไม่ได้เลย ยืนแล้วหล่นจากเรือเลย ก็ให้ถ่ายท่านั่งก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อย ถ่ายท่ายืนต่อ EP นี้ก็ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ถ่าย คุณแม่ลุง นะฮะ อ้าว พี่ขิมมารับแล้วครับ พี่ขิมมารับแล้วพันไปพันพอดไปเร็ว ก็กำลังดำเนินการถ่ายอยู่ ไปพันไปกับพี่เขาไหมเร็วๆไม่ไปอ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไป ครับถ่ายคลิปเบื้องหลังแล้วนะฮะ เบื้องหลังก็คือว่าไปขุดหาปูกันแล้วฮะ น้องพันธุ์น้องพอสนะฮะ ตอนนี้ก็สลับให้ เฟกถ่ายแล้วนะครับ นี่เป็นนายแบบแทนนะครับ แล้วก็ขิมก็ขี่พายเรือไปรับนะฮะตอนนี้ โอเคครับ คลิปเบื้องหลังไม่มีอะไรจบเพียงเท่านี้ครับ พอ bye bye หน่อยคลิปเบื้องหลัง พอ โหสนุกกับทรายมากเลย โอเคครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า